สวัสดีครับมาพบกันกับ Thasith Channel อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเรานะครับมาเล่นต่อกันในแบบปากัวหนึ่งร้อยด่านนะครับ ทุกคนนะเราเพิ่งผ่านด่านเมื่อกี้ไปนะทุกคนเป็น ด่านอันนี้นะ เป็นด่านเป็นแบบนี้นะทุกคนแล้วก็อัดใหม่เลยเอ้ยไม่ใช่ดิ เริ่ม อี พี สองนะครับ แล้วก็ขอกระโดดไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันอย่าก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลย ก็ทุกคนนะเราก็เริ่ม นี่ที่เดี๋ยวเดี๋ยว ความทรงจำอยู่ตรงนั้นเห็นไหมทุกคน ความทรงจำมันคือแบบบันไดดีๆก็มีนะ คือแบบตรงนั้นไงทุกคน เห็นป่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยว ทำลูกศรชี้นิดหนึ่งเห็นป่ะ บันไดดีๆก็มีต้องเอาบันไดอย่างเงี้ยโหบันไดกระโดดปักกั้วไปด้วยนะครับทุกคนนะอุ้ยผิด แล้วก็อ่ะ แล้วก็เอาอันนี้ไปเลย แล้วก็เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกดไป ไปกดปิดคลิปอีก ทุกคนเดี๋ยวนะ รับอู้ my god เร็ว ไอเอ้ยมันเร็วเกินมันเลยมันเลย นี่ไง มันอันนี้ก็ไม่ถึงอีกวะ ทุกคนแล้วก็ให้เรานะไปอย่างนี้ ไม่ใช่ดิว้า ลืมกระโดด กระโดดดีๆเหอะ อันนี้ ไม่ชอบอะด่านที่เป็นเป็นรั้วแต่ด่านหมุนๆเราพอเอาอยู่นะทุกคนอู้อู้อู้ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งมันยาก ด่านนี้จะไปถึงไหมเนี่ยจะไปถึงฝั่งฝันไหมเนี่ย ด่านยี่สิบห้านะทุกคน ถ้าเราว่าเรานั้นก็ต้องถึงฝั่งฝันโอ้ถึง อันนี้ก็ง่ายๆนะแต่เราคือเราคือเล่นมาด่านเนี้ยยากมากคือตายหลายรอบอะแต่มันก็ง่ายนะ มันง่ายอะมันง่ายแต่มันตายหลายรอบไง ครั้งนี้จะตายไหมเนี่ยครั้งนี้จะตายไหม อุ้ย เป็นไปได้ไงอะเฮ้ยไม่ตาย อันเนี้ย อันเนี้ยแหละคือปัญหา ไม่ใช่ปัญหาหรอกทุกคนมันเราไม่เราไม่ได้เกลียดไอ้หมุนหมุนหรอกแต่ว่าเราจะกระโดดขี้โกงมันก็เร็วเกินกระโดดขี้โกงแบบธรรมดาก็ไม่ได้ คือเราแบบไม่ต้องจับจังหวะเลยทุกคนเรา นี่ไงไม่ต้องจับจังหวะจริงๆให้เราใช้ความเร็วแล้วก็วี เอามาไว้ตรงนี้ดิ ไว้ไม่ได้อีกเว้ย ก็รับอันอย่างนี้แล้วก็ อึบอึบปุ้ยเร็วเกินเดี๋ยวๆรู้แล้วเราต้องทำอย่างนี้อ่ะ อุ้ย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 เมื่อกี้ฟุก <laughs> เดี๋ยวมานะ เออมันก็ไม่ได้ฟุกนี่หว่า เออ อ่ะฟุกก็ฟุก ไปนะอุ้ย แล้วก็ เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยว้า โอ้โหนี่ครึ่งด่านยี่สิบแปดดูข้างบนโหอีกเยอะ แล้วว่าเรา เราเราไม่กระโดดดีๆได้ปะ คือมันมันยากอะไอ้ด่านที่มันเป็นแบบเนี้ย เออ อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นเขาวง เขาวงอะไรครับเขาวงกลม เกลียดมากอะก็เลยเรียกเขาวงกลมไปเลย แล้วเขาอะไรอีก เขาเขาวงอะไร เขาวงกตอ่านี่เขาอะไร ภูเขาอันนี้เขาอะไรเขาน้อยอันนี้เขาอะไรเขาใหญ่ เขาใหญ่ไม่ผ่าน <laughs> งั้นเอาใหม่ อันนี้เขาอะไรเขาวงกลมอันนี้เขาอะไรเขา <laughs> โอ้นะ อันนี้เขาอะไร อันนี้เขาวงกลม <laughs> เขาวงกลมไม่ผ่านอีกเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเรากระโดดอุ้ยอุ้ยอุ้ย อันนี้เขาอะไรไม่ใช่อันนี้เขาอะไร เอออันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาใหญ่ อันนี้เขาอะไรอันนี้เขาน้อย <laughs> เขาเขาอะไรอีกเขาแพะ อุ้ยสามสิบแล้วเหรอ วันนี้ง่ายง่ายอ่ะโคตรง่ายโคตรง่าย โอ้โหอันนี้ใช้เจ้าเครื่องอะไรเขาเรียกว่าอะไรคือไข่ภูมิประเทศไอ้เจ้าไอ้เจ้าบ้าไอ้คลิปนั้นน่ะ การสร้างบ้าน อี พี หนึ่งเลยนะเจ้าบ้าจองคลิปนั้นเลยอะ ว้าย เดได้แล้วอุ้ยอันนี้ศูนย์อ่ะศูนย์อ่ะหนึ่งอ่ะสอง สองตกรู กระโดดดีๆก็ได้อ่ะผิดด้าน อ่ะศูนย์อ่ะหนึ่ง พอแล้ว อ่ะสองอ่ะสามอ่ะสามอ่ะสี่ อ่ะห้าอันนั้นลอยกระทงไม่เกี่ยว <laughs> หก เจ็ดอ่ะเจ็ดแปดอ่ะเก้าอ่ะสิบ อ่ะเก้ากับอ่ะสี่ไม่มีนะน้องจำไว้นะลอยกระทงมีแค่อ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามอ่ะสี่อ่ะห้าอ่ะหกอ่ะเจ็ดอ่ะแปดมีแค่นี้นะลอยกระทงอ่ะคลิปลอยกระทงนะทุกคน อันนี้เราว่าอันนี้มันมันอันตรายไปปะเออ แค่จะลองไม่ได้ให้ตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ปรี๊บเฮ้ยมันก็ อันนี้แหละง่ายยากสุดชีวิตอุ้ยเอาปลากั้วแบบแบบกากๆแล้วกันอย่างเงี้ยกากๆอย่างนี้แล้วกัน เอออึบ อึบอึบอึบ อึบอึบเอออันนี้แหละปัญหาปัญหาสุดเทพแล้วใช้ความเร็วแล้วมันกระโดดบอกว่าไม่ได้ เออความเร็วลดแล้วเนี่ยไม่มีแล้วความเร็ว บ๊ายบายอุ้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 ยเกือบผ่านเอ้ยไม่ใช่ดิเกือบตก ถ้าเกือบผ่านนี่ตกตั้งนานแล้วอันนี้ก็ง่ายๆอุ้ยง่ายๆ เวรกรรมแล้วสิ โอ้โหเวรกรรมอีกแล้ว โอ้โหแล้วใช้ทำไมเนี่ยคาเนียเนี่ยฮะ คาเนียใช้ทำไมอุ้ยทันด้วย คาเนีย <laughs> ไม่ได้อ่านคาเนียดิเออคาเนียแล้วไหนอันนี้ฮามีฮามีฮามี ถ้าอ่านป้ายตั้งแต่เริ่มต้นนี่แบบตลกตั้งแต่คลิปแรกอะ คลิป อี พี หนึ่งอะ คือแบบตลกแน่นอนอะ ชาเนียชาโนชานมชาไม่ชามุยชามี่ชามู อ่ะเอาเอาเหมือนเดิมแล้วกัน เอาเหมือนเดิมแล้วกัน อันนี้เขาอะไรเขาวงกลมอันนี้เขาอะไรเขาวงกลมอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาน้อยอันนี้เขาอะไรอันนี้เขาใหญ่อันนี้เขาอะไรเขาแพะอันนี้เขาอะไรเขาควาย อุ้ยผ่านด้วย ใช้บุกนี้ผ่านครับลองลองเอาไปใช้ดู เธอตลกปะ ไม่ใช่ให้จะตกซะหน่อย ปัญหาขั้นสุดยอดครับ รึบ ใครสั่งใครสอน ไอ้ด่านเนี้ยแหละที่ผมไปไม่ได้อ่ะ มันต้องกดชิปนะ เออ เออ มันก็เร็วเกินไป อันนี้อุ้ยสองบล็อกสามนี่เนี่ยตอนขึ้นบันไดเห็นไหมมันจะกระโดดอะทุกคน มันยากเออเออเอออย่างนี้เออมันต้องอยู่ตรงบันไดอย่างเดียวเอออย่างเงี้ยแหละ คืนอย่างนี้เออเราเพิ่งจำได้นะเนี่ยอุ้ยอย่างนี้ห้ามกระโดดกระโดดเกิน ห้ามกระโดดเกินอันนี้ซวยอันเนี้ยซวยสุดขั้นโลกเลย ซวยสุดขั้นโลกอุ้ยผ่านได้ไงอ่ะ นี่ ว้าว ฟุก ฟุกแน่นอนอ่ะอันเมื่อกี้ฟุกแน่นอน ตอนที่ผมเล่นอันอื่นอ่ะ คือแบบผมจะผ่านวิ่งง่ายอ่ะคือผมจะผ่านแบบ ไม่ง่ายเลยอ่ะ เอออันเนี้ยแหละฟุกสุดๆด่านสี่สิบแล้วสี่สิบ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 แล้วเป็นอะไรกับเลขเลขสี่สิบเนี่ย สงสัยสี่สี่อุ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่างนี้ก็ได้เหรอเฮ้ยทุกคนเราเจอไอไอไอ skin Minecraft ใช่ใช่ปะเฮ้ยเปิดใช่นะ skin Minecraft ไอตัว noob ไงตัว noob ตัวกากอะที่มันชอบเรียกว่ากากตัว noob อะ คือแบบ เอ้ยเอ้ยเราอยากบินไปดูนั่นไงทุกคนเห็นป่ะเห็นป่ะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวเราเขียนลูกศรให้เลย นี่ ลูกศรเบี้ยวแล้ว สีนี้ไม่เหมาะเอาสีอื่นเอาสีแดงเอาสีแดงนี่ไงเห็นไหมอาจจะอาจจะเห็นนะพอแล้วแค่นี้แหละแล้วก็เอานี้ อย่างนี้แล้วก็ โอเคแล้วก็เอาเข้ามาดิเอออย่างเงี้ยแหละ แค่มองหงายก็ขึ้นกระเทือนไปเจอนูบแล้ว นูบนูบ ใช่ครับผมนูบกว่ามันอีกครับ อี พี สองจะจบอีกแล้วทุกคน อี พี สองจะจบอีกแล้ว เพิ่งโอ้โหตอนแรกอยู่ด่านยี่สิบอะตอนเนี้ย เพิ่มไปแค่ยี่สิบด่านโอ้โหเหมือนเดิมเลยกระโดด กระโดดนาที แอบ ผมเกลียดไอ้ตรงรั้วเนี่ยผมเกลียดอะเคยป้าตอนแรกอะที่เราเล่นด่านไอ้รั้วไอ้ด่านหนึ่งอะ ตั้งแต่ อี พี แรกหรือว่า อี พี นี้ก็ไม่รู้นะเราลืมแล้วสมองไม่ดี ตั้งแต่ อี พี แรกมั้งก็เนี่ยป้ามันมันเป็นรั้วหนึ่งอันอะ คือด่านข้างบนอะผมไปดูคนนึงมามันจะมีด่านอีกอะที่มันเป็นรั้วเป็นรั้วสองชั้นแบบนี้เลยนะโอ้โห ใครจะไปเล่นไหวครับเนี่ยแล้วเมื่อกี้จะผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะกระโดด รั้วนี่มันดัก โหนี่รั้วหรือตำนี่รั้วหรือตำรวจเนี่ยคอยล็อกล้อตลอดเวลาเลยนะ เอออย่างเงี้ยแหละขอให้ผ่านผ่าน กดชิปแน่นอนครับอย่าลืมกดชิปนะครับ เนี่ยตก double เลยใช่ไหมเนี่ยเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่เห็นนะไม่เมื่อกี้ไม่เห็นจอสงสัยตก double เลยนะ ปึ๊บ ทำไมถึงทำกับฉันได้ เอออุ้ยอุ้ยสงสารพระราชาตัวนี้หน่อยดิ เอออย่างนี้แหละเฮ้ยให้เรากด shift ทุกคนจำไว้ จำไว้ด่านรั้วให้กด shift ด่าน shift ให้กดรั้ว <laughs> ไม่รู้แล้วอ่ะสี่สิบสองแล้วไปดันนานแล้วจะจบคลิปอยู่แล้วอีกนาทีเดียวก็จบแล้วเนี่ย โอ้ อี พี สามแล้วกัน เอออีกปึกเฮ้ยไอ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 เมื่อกี้แหละเกลียดมาก ที่จริงอ่ะเกลียดเกลียดกว่ารั้วอีกไอตรงเนี้ยเอ้ยไม่ใช่ดิเออถ้ามันมีไอ้กำแพงกั้นอ่ะผมเกลียดมากกว่ารั้วอีกเอออย่างเงี้ยแหละถ้ามันมีกำแพงกั้นอ่ะ ผมเกลียดมากกว่ารั้วอีกจะบอกให้บอกให้ บอกให้อุ้ยอุ้ยอันเนี้ยมีกำแพงกั้นปะอ๋อไม่มีเออเขาอย่างชัวร์หน่อยนะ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  เฮ้ยเราด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สี่สิบสามแล้วโอเคจะจะจบแล้วจะจบ มันต้องกระโดดลงหรือเปล่า เอา เอาเอาเอาทำไมถึงทำเออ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 เอ้ยมันก็ง่ายนะแต่มันมีกำแพงสองชั้นน่ะ ใช้ความเร็วได้แหละ รับรับอุ้ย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  บางทีซิ่งมันก็ดีนะครับ อันนี้แหละกดชิปสุดสุดชิปเลย ไม่ต้องใช้เชียร์นาวแล้วกันไอเชียร์นาวฮะอะไรคือเชียร์นาว เออใช่สิเฉียวหัว เอออย่างเงี้ยเอออย่าเอออย่างเงี้ยมันก็ซิ่งเกินไป อย่างเงี้ยเออไอไอด่านตรงเนี้ยอุ้ยโอ้ยเจอศูนย์หนึ่งสองสามสี่แล้วเนี่ย เอ้ยใช้มุกนี้ใช้มุกนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้อันนี้เหมือนจะยากนะ แต่มันก็ไม่ยากเหมือนกันแหละ ฟุกอีกแล้ว ว้า ไอ้ด่านนี้แหละเราต้องกดชิปหรือกดย่องนั่นแหละในมือถือก็กดย่องย่องอ่ะ เอ้ยถ้าถ้าคน ถ้าคนถ้าคนเล่นในมือถือแล้วไม่กดไม่รู้ไม่รู้ว่า ย่องอ่ะกดตรงไหนนี่แบบ ผมไม่รู้จะสอนไงแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมีคลิปสอนบางคลิปนะทุกคน แต่ไอเนี่ยแหละผมไม่รู้ว่ามันต้องผ่านยังไง อุตส่าห์กดย่องแล้วหรือว่ากดชิปนั่นแหละอุ้ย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 มันมีกี่ชั้น มีสามชั้นเลยเหรอมันโหดไปครับมันโหดไปไหมครับ โอ้โห เรียบร้อยอึบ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 แล้วก็อันนี้อุ้ยอันนี้ ใครใครสอนให้ทำแบบนี้เอ้ยให้ทำด่านนี้ มันง่ายมากนะ ทีเนี้ย ไอไอตรงเนี้ยเราไปไปไปกดตรงกลางไม่ต้องกลัวหล่นนะทุกคน เห็นป้ามันก็รับรองบางคนบอก เฮ้ยไม่ต้องเอออย่ากดตรงกลางเออไม่เชื่อไม่เชื่อลองดูนะ ทุกคนดูนี่นะเห็นป้ามันก็รับ เห็นป้าทุกคนคนที่คนที่บอกว่าถ้าเหยียบตรงกลางมันจะหุบก็ไม่เป็นไรนะแม่แบบนี้นะทุกคนอุ้ยเพื่อนทักมาอีก อย่างนี้นะแล้วก็ กระโดดต่อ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 กระโดดอู้ผ่าน สี่สิบเก้าด้วยแหละดวงไม่ดีแน่ อันนี้ ลองอันนี้เอ้ย อ่ะผมจำได้สมองผมเกือบดีแล้วอ่ะฟ้าเขียวแล้วก็แดงใช่ปะใช่แดงปะอุ้ยใช่ด้วยแล้วก็ฟ้า แล้วก็ฟ้า ไปเลย โอเคโอเคโอเค เพื่อนแท็กมาอีกแล้วทุกคน ไม่ต้องถอบเรา ไม่ต้อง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  ด่านห้าสิบและถึงครึ่งทางและพอได้แล้วทุกคน เอออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับ ถ้ากดแล้วอย่าลืมไปดูคลิปใหม่แล้วก็คลิปอื่นด้วยนะครับ บ๊ายบายโอ้ย